อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile กับผม Dark Fox นะหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะฮะ ก็ห่างหายไปนานนะเกมนี้แบบผมก็เล่นมาประมาณหลายเดือนแล้วฮะเกมนี้แต่ว่าผมก็เลิกเล่นไปนะ แล้วก็ในคลิปนี้คือก็จะมาเล่นอีกแล้วกันนะฮะ ไม่ได้เล่นมาแบบหลายเดือนมากๆอะเกมเนี้ย จะไหวหรือเปล่าเนี่ย แบบโคตรลื่นอะมือถือใหม่ฮะลื่นมาก มา Let's go ฮะปืน ICR-1 Cosmos หรือเปล่าผมก็จำชื่อปืนไม่ได้นะฮะ ด้านหน้ามีคนมาแล้ว ยิงก่อนยิงก่อนได้มา1 kill นะฮะ ในโหมดของ Kill Confirm เก็บ Dog Tag นั่นเองนะฮะ เก็บมาก่อนแล้วกันเพื่อเอาแต้ม เฮ้ย โอ้โห ตรงนี้มากันเต็มเลยฮะ มากันโคตรเยอะเฮ้ย sniper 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 ก็มา เฮ้ย ใครยิงเนี่ย โอ้โห ด้านหลังยิงว่ะ ตายเลยฮะ ผมชอบตัวละครตัวนี้มากอะโคตรน่ารักอะ <laughs> น่ารักมากๆนะฮะ เฮ้ย ด้านหน้า โดนช็อต โดนช็อตนะฮะ โดนรถบังคับวิทยุไปดิ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นคนหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะวิ่งวิ่งวิ่งเฉียงก่อน เสียงทางนี้ฮะ เหมือนมีเสียงคนวิ่งกันตรงนี้ยิงกันตรงไหนเนี่ย ผมอ้อมแล้วกัน <laughs> เพื่อนเราตายด้านหน้านะ มีปะเฮ้ย โอ้นี่ไงมาดีฮะ มีการสไลด์หนอนมาด้วยเหรอ อีกคนนึงมา โอ้ปืนนี้แบบมันไม่ยิงแบบใกล้ๆไม่ดีเลยอะ <laughs> อ๋อ โดนเพื่อนเรายิงตายแล้วฮะ มันเป็นปืน AR ไง มันยิงไกลนะ ยิงกลางกับไกล แต่เอามายิงใกล้แบบโอ้โหแม่งยิงไม่โดนเลย เดี๋ยวก่อนนะหลบก่อนหลบก่อน ด้านหน้ามีศัตรูฮะ นี่ไงล่ะ เก็บ dog tag ก่อนละกัน กระสุนหมด หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ย ในบ้านก็มีเหรอเนี่ย คน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า เราบังคับวิทยุไปช็อต เอายังอยู่ที่เดิม ยิงด้วยปืนพกนะ Desert Eagle ขึ้นก่อนขึ้นก่อนละกัน loading แป๊บนึง มาไหมเฮ้ยมันว่ะเกมนี้ <laughs> มันอยู่นะ กลับมาเล่นทีนึงก็มันอยู่นะเกมนี้แบบโคตรมันนะฮะ Call of Duty Mobile นะฮะ มันมากๆ โอ้ยมีคนยิงผมด้านตรงนู้น ป้อมปืนตั้งไปเลยละกัน sentry gun นะฮะ มีคนด้านหน้าเอาตายไปเลยนี่หว่า เพื่อนเราโคตรโหดอะ เฮ้ยเพื่อนหวัดดี โอ้โหชุดแม่งเหมือนกันนึกว่าศัตรู <laughs> อะโถเว้ยแม่งดูดิชุดมันอะสีเขียวๆว่าแม่งเหมือนกับไอ้คนนั้นน่ะฝั่งศัตรูอะ เฮ้ยใครยิงผมอะ อ๋อนี่ไงเจอละ นี่ไงล่ะเพื่อน เก็บ dog tag มา แล้วก็ loading แป๊บหนึ่งนะ จัดไปฮะ จัดไปจัดไป มีคนตรงนี้ ทางนี้มีคนหรือเปล่า อ๋อนี่ไง สองคนฮะ เฮ้ยระเบิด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 ใครวะเนี่ย โอ้โหยิงไม่โดน เฮ้ยอีกคนนึงมา sniper ปืนพกแล้วกันมา วันนี้เฮ้ยระเบิดระเบิดเอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยแม่งจะหนีระเบิดเนี่ยมาโดนปืนนะฮะ โอ้โห sniper ว่ะ เอาปืนอันนี้ละกันตระกูล SMG แล้วกันแม่งปืน AR แบบยิงไม่ถนัดเลยอ่ะต้อง SMG อ่ะผมชอบ SMG นะ นี่ไงล่ะ เฮ้ยยิงแบบยิงดีมากกับปืนกระบอกนะ มาเลยมาเลยมาเลย เหมือนมีคนทางนี้หรือเปล่าหลบก่อนละกัน มา เอานี่ไงสวัสดีนาย โห SMG ยิงดีมากยิงโคตรดีปืนกระบอกนี้ นะฮะแล้วแขกเก็บมา เหมือนจะมีคนมาทางนี้หรือเปล่า ไม่มีว่ะเคลียร์ด้านหน้าเฮ้ยเอ้า นึกว่าเพื่อนตัวเองอะโถเว้ย ศัตรูนี่หว่าแม่งชุดเหมือนกัน ให้ตายเถอะ แล้วเอาละ <laughs> เฟซกลุ่มครับเฟซกลุ่มเด้ง
Contact with enemy.
โอเคฮะคุณแบ็คเขาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เขาส่งรูปภาพหรือเปล่าเมื่อตะกี้นี้นะผมก็ไม่ได้ดูนะ <laughs> มาไงดีไม่ทันได้เล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> คุณแบ็คผมลืมปิดไอ้นี่ปิดการแจ้งเตือนนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะเหมือนมีศัตรูวิ่งมา เหมือนมีคนด้านบนบ้านโอ้นี่ไงสวัสดีนาย ยิงกับเพื่อนเราอยู่นะฮะ loading แป๊บนึง มาเลย
Enemy contact.
ด้านล่างมีคนวิ่งไปโอ้โหโคตรเยอะด้านหน้าเยอะมากอะ่ะ สวัสดีเพื่อนเอาปืนกลมาละกันเป็น skill นะ มา นี่กาดกะเฮ้ยยิงไม่โดน What the fuck ยิงไม่โดนหลังมันยิงผมว่ะ เอาตายแล้วนี่หว่าตายไวมาก เหมือนจะมีคนวิ่งมาหาผมอีกนะ ในบ้านนี้มีหรือเปล่า หลัง นี่ไงนี่ไง เรียบร้อยนะฮะ <laughs> โคตรมันโคตรมันโคตรมันเฮ้ยเราบังคับไปกินเลยเพื่อนไปแล้วช็อตอ้าวกระสุนหมดพอดีเลยยิงซ้ำเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ loading แป๊บนึงรีบหนีก่อนด้านหน้ามันมีเพื่อนเราตายนะฮะ โหป้อมปืนผมตั้งสองอันนะ <laughs> ตั้งสองอันนะตั้งไว้อะ มาตอนนี้มีคนวิ่งมานี่ไงล่ะเราฟังเสียงนะเพื่อน loading แป๊บนึงฮึบมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยหลบโดดหลบมา เฮ้ยมันไปไหนเนี่ยนั่งยิงแล้ว <laughs> นั่งยิงแล้วกันอ้าวเรียบร้อยนะฮะ40 kill แล้วก็ victory ไป40ต่อ21 kill เฮ้ยผมได้ MVP ด้วยว่ะ Dark Fox 6นะฮะก็ตามนี้เลยชื่อตัวละครผม มี kill cam นะฮะ <laughs> สองตัว <laughs> แล้วก็ไงต่อปืน ICR ผมได้นี่ว่ะ kill cam นะ เรียบร้อยไป โอเคฮะโคตรมันโคตรมัน <laughs> อีกตาหนึ่งแล้วกันนะ นี่คืออะไรเนี่ย S1 เหรอน่าจะเป็น season rank หรือเปล่าที่แบบแจกของอ่ะ โอเคฮะ มีคนกดไลค์ผมด้วยเฮ้ยแล้วตัวละครผมเป็นอะไรเนี่ยตัวละครมัน bug เฉยเลย What the fuck หัวหาย นี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> แม่ง bug นะฮะ โอเคได้เลเวลมานิดหน่อยเองอะ แล้วก็อันนี้ก็เลื่อนนะฮะโอ้โหตัวละครแม่ง bug ได้มา27 kill กันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมต้องขอออกเกมแล้วเข้าใหม่ก่อนละกันนะฮะ มา โอ้ยฝั่งนี้น่าจะโหดแล้วเนี่ยฝั่งแล้วเนี่ยดูจากตัวละครนะแล้วก็ฝั่งนั้น น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะต้องระวังนะฮะ ใน map ของ Summit นะฮะ map นี้คือสมัยก่อนคือแบบนักแข่งชอบใช้กันนะฮะชอบเล่นกันแบบนี้นะฮะ Summit มามี sniper rifle ด้วยฝั่งนั้นอ่ะ เอาเรื่องอยู่นะเอาปืนSMG อันนี้ละกันผมชอบกระบอกเนี้ย เล่นดีสุดแล้วไปฮะ let's go ไปกันเลยไปกันเลยแล้วก็เอามีดมาฮะแล้วมีมีดด้วยในตานี้ ไปด้านบนมีคนปะเนี่ย มันต้องมาเว้ยนั่นไงมาจริงด้วย นี่ไงล่ะเรียบร้อยฮะปืนยิงโคตรนิ่งอ่ะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน loading ก่อนแป๊บนึง ไปทางอื่นแล้วกันมันต้องมาทางนี้ฮะ ต้องไปแบบอ้อมไงอ้อมไปตุ๋ย มีปะมีปะ ไม่มีปะ เพื่อนเราตายด้านล่างอ่ะ ไหนอะเพื่อนอ๋อตรงนี้ไงมันตายแล้วนี่หว่า โอ้แม่งหาคนยากมากแบบนี้บอกเลยหาโคตรยาก เอ้ยมันอยู่ไหนกันเนี่ยเราขอคิวหน่อยสิเอาตายแล้วมาถึงก็ตายแล้วฮะ โอ้ dog tag เก็บมาก่อนเฮ้ยพอหาศัตรูไม่เจออ่ะเฮ้ย หลังโอ้โหแม่งหลังเข้า มันแบบมันสุ่มเกิดนะฮะ ว่าจะเกิดฝั่งไหน ไป ด้านหน้านี้มันต้องมีคนวิ่งมาไว้เพื่อนตามเพื่อนไปแล้วกัน เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอเคโดนอยู่ มาดิมาดินี่เอาเอ้ยไม่ตายด้วยไม่ตายด้วย กระสุนหมดพอดีนี่ไงล่ะจะไปไหนล่ะเพื่อน dog tag เก็บมาก่อน ไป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 ด้านล่างนี้เพื่อนเราตายหรือเปล่า ทางนี้ต้องมีคนมาฮะมาบ้ามาเฮ้ยมาจริงด้วยมาจริงด้วยนี่ไงล่ะ loading แป๊บนึงเพื่อนอย่าเพิ่งมากันนะไอคนนั้นน่ะ มาปะเอามันวิ่งหนีใครวะนะเอาเพื่อนเรายิงเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ยคนนั้นมันเกือบตายเฮ้ยหวัดดีกระสุนหมดมีดแล้วกันเล่นมีดเลยเล่นมีดเลยนะฮะ ไปไปมีดแบบในเกมนี่คือทีเดียวตายอ่ะโคตรชอบอ่ะ นะฮะทำไมใครติด action ทำไมแบบไม่ทีเดียวตายนะถ้าเกิดทีเดียวตายมันจะเจ๋งมาก <laughs> โอเคไปฮะตั้งป้อมปืนก่อนละกันดักตรงนี้เลยเอ้าโดนยิงโดนป้อมปืนยิงไปดิ หลังมีปะน่ะ ระวังนะ ตรงนี้ก็ไม่มีฮะเคลียร์เพื่อนเรา หาแบบศัตรูไม่เจออะแบบเนี้ย ไม่มีอะเคลียร์มากเลย เฮ้ยหลังเพื่อนเราโหตกใจหมด ตรงนี้ก็ไม่มีฮะ ด้านบนต้องมีอยู่แล้วหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ขอแล้วกันนี่ไงเคกกระบาลสักหนึ่งทีเฮ้ยตรงนี้มีตายหนึ่ง เหมือนเพื่อนเราจะเล่นฮอนั่นน่ะ โอ้โหฮอไม่ยิงระเบิดเต็มแล้วฮะโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างเฮ้ยมีคนวิ่งหนีมีคนหนี ไม่เกือบตายแล้ว เอาหายหายหายเฮ้ยหลังมันอยู่หลังนี่หว่า นี่ไงล่ะนี่ไงต่อยเหรอเพื่อนต่อยเหรอเพื่อน ไม่ได้แอมล็อกนะฮะเฮ้ยโหตอนโคตรมืดเลยมืดมาก
Get down!
เอาจะเอ๋จะเอ๋สวัสดีเพื่อนสับไม่โดน มันไม่ตายนะ นั่นไงเพื่อนเราตายแทนนี่ไงล่ะเรียบร้อยอีกคนนึง sniper เก็บ dog tag มาเฮ้ยนี่เพื่อนเรา
Reloading!
ตกใจหมด สวัสดีฮะสวัสดีนาย เอาแม่งศัตรูหายไปละไปเกิดฝั่งนู้นละ ป้อมปืนตั้งไว้ตรงนี้เลยละกัน <laughs> ที่เดิมที่เดิม dog tag เก็บมาก่อน รถบังคับวิทยุปล่อยไป ตาม
Targets in sight.
รถบังคับไปช็อตโดนช็อตนะฮะ loading เฮ้ยมีอีกหนึ่งคนที่มาโอ้โหแม่งโคตรเจ็บโคตรเจ็บ
Contact.
มาที่เฮ้ยโอ้โหสับไม่โดนเฮ้ยหนีก่อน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 ไม่ไหวไม่ไหว
Changing mag, cover me.
loading แป๊บ นึง มาฮะเอามาตายแล้วนี่หว่า เพื่อนเราแบบงานดีมากฮะโคตรโหด ไปไปไป
Enemy in
เฮ้ยเอาโดนช็อตโดนยิงนี่ไงล่ะมีปะเนี่ยเฮ้ยมีการสไลด์หนอนมาด้วย มันแอบมันแอบเฮ้ย loading ก่อน เฮ้ยเพื่อนอย่ามาบังดิ เพื่อนขอซับหน่อยขอซับหน่อยนี่ไงล่ะไปไปไปถอยถอยถอยก่อน
Targets in sight.
ตรงนู้นตรงนู้นเหมือนมีเพื่อนเราตาย <laughs> ตรงนี้ มันต้องมีคนด้วยมันต้องมีคน วิ่งตามก่อนวิ่งตามก่อนตรงนี้หรือเปล่า
Enemy.
เคลียร์มาเอาโดนระเบิดตาย <laughs> เรียบร้อยกว่านี้ โอ้ยอย่างมันอย่างมันน่ะเกมนี้คืออย่างมันมากป้อมปืนตั้งไว้ตรงเฮ้ยศัตรูตรงหน้าเลยแล้วกันตั้งตรงหน้าเลย <laughs> ต่อหน้าต่อตาไปดิเอาเรียบร้อยนะฮะ ก็ victory ไป40-7 kill อะทีมเราโคตรโหดเลยฮะเอาเรื่องอยู่นะเอาผมได้ MVP ได้ไงเนี่ย แบบวิ่งหาแต่ศัตรูนะฮะ ช็อตแบบเท่ๆฮะ โหระเบิดเต็มมาตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ฮะ <laughs> ยิงไม่โดนเลยนะ แล้วก็เอามีดมาสับโคตรสวยอะช็อตเนี้ย โอเคฮะอย่างมันเลย รอฮะรอฉาก loading ก่อนแล้วกันสักครู่หนึ่งมันโหลดไวมากฮะมือถือใหม่ <laughs> โหลดโคตรไว มา bug ปะเนี่ยตัวละคร เอาไม่ bug ไม่ bug ไม่ bug <laughs> แม่งตาแรกแม่ง bug เฉยนะฮะคะแนน 2,000 กว่า ได้เลเวลโอ้โหนิดเดียวเองอ่ะ ได้ลายปืนนะ แล้วก็อันนี้เลเวล2ก็ได้อยู่นะ กดต่อไปแล้วกัน ผมได้มาประมาณ18 kill นะฮะก็จัดว่าดีจัดว่าเด็ดกันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย